สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาจัดอันดับหูฟัง SoundPEATS นะครับที่ควรค่าแก่การครอบครองในปี 2022 กันนะครับ ซึ่งเราได้คัดเลือกหูฟังที่คิดว่าดีนะครับแล้วก็เหมาะสมจากทั้งหมดมากมายเลยมาด้วยกัน 5 รุ่นนะครับ ซึ่งก็จะมี SoundPEATS H1 SoundPEATS Air 3 Deluxe HS SoundPEATS Cyber Gear SoundPEATS Free to Classic SoundPEATS T2 และเหตุผลที่เราตัดสินใจเลือกหูฟังแต่ละรุ่นมานะครับก็ตามนี้เลย SoundPEATS H1 นะครับเป็นหูฟัง In-Ear ที่เสียงเนี่ยมีเอกลักษณ์ แล้วก็ดีที่สุดของ SoundPEATS ครับ SoundPEATS Air 3 Deluxe HS นะครับเป็นหูฟัง Earbud ที่เสียงดีที่สุดของ SoundPEATS SoundPEATS Cyber Gear เป็นหูฟังเกมมิ่งที่มีดีเลย์ต่ำที่สุดเพียง 45 millisec SoundPEATS Free to Classic นะครับเป็นหูฟังราคาเบาที่ให้เสียงโทนอบอุ่นได้ดี SoundPEATS T2 เป็นหูฟังที่ตัดเสียงรบกวนได้ดีที่สุดในบรรดาหูฟังของ SoundPEATS ครับ ส่วนเกณฑ์ที่เราใช้ในการเลือกหูฟังในแต่ละรุ่นนะครับ ก็คือเสียงเนี่ยจะต้องดีนะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว การตัดเสียงรบกวนเป็นยังไงนะครับ ราคาสมเหตุสมผล และที่สำคัญการใช้งานครับ เรามาเริ่มกันที่ตัว SoundPEATS H1 กันก่อนเลยครับ SoundPEATS H1 เนี่ยราคา 2,590 บาทครับ เป็นหูฟังที่มีบลูทูธเวอร์ชัน5.2 codec เป็นแบบ AAC และ SBC ชิปเซ็ต Qualcomm QCC 3040 พร้อม Dual Driver รองรับ game mode รองรับการชาร์จแบบไร้สาย กันน้ำระดับ IPX5 ใช้งานหูฟังต่อเนื่อง 7-9 ชั่วโมงครับ คราวนี้เรามาลองฟังเสียงของ SoundPEATS H1 กันนะครับว่าเป็นยังไงครับ
Baby, I give up anything to travel inside your mind. Baby, I fall in love again, come every summertime. Daddy taught me to choose it wisely, but you don't have to try. 'Cause baby, I fall in love every summertime.
SoundPEATS H1 นะครับเรียกได้ว่าเป็นหูฟัง In-Ear ที่เสียงดีที่สุดนะครับของ SoundPEATS ซึ่งย่านเสียงของ SoundPEATS H1 ในแต่ละย่านก็จะเป็นแบบนี้ครับ ย่านเสียงเบสนะครับมีมวลเบสที่แน่นกำลังดีครับไม่ได้กว้างมากแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ากระแทก หรือว่ามีแรงปะทะมากเกินไปนะครับเสียงเบสเนี่ยมีความกระชับนุ่มๆ ออกไปทาง sub ย่านเสียงกลางนะครับ ส่วนย่านเสียงกลางเนี่ยหรือว่าเสียงร้องและเสียงดนตรีมีความใสเคลียร์ชัดเจนนะครับทั้งเนื้อร้องแล้วก็ตัวโน้ตที่มีความ smooth กันได้แบบลงตัวทำให้เสียงเนี่ยไม่ดูกระชากหรือว่าแตกปลายเลยครับ ย่านเสียงสูงนะครับปลายเสียงของเครื่องดนตรีเนี่ยมีความแหลมใสชัดเจนครับเสียงคมแต่ว่าไม่ได้รู้สึกบาดหูอะไรครับเวลาใส่เนี่ยก็รู้สึกสบายหูเช่นเดียวกันเวทีเสียงและมิติเสียงนะครับเวทีเสียงเนี่ยจะมีความกว้างเล็กน้อยนะครับเสียงร้องที่ได้ยินเนี่ยจะอยู่ด้านหน้านะครับตำแหน่งของเครื่องดนตรีเนี่ยแยกกันอย่างชัดเจนมิติเสียงเนี่ยดูกว้างครับแยกตำแหน่งเครื่อง เสียงร้องกับเครื่องดนตรีได้อย่างชัดเจนดีครับ ตัวต่อมานะครับคือ SoundPEATS Air 3 Deluxe HS นะครับตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับลองไป search ดูนะครับ SoundPEATS Air 3 Deluxe HS เนี่ยราคาเปิดที่ 1,990 บาทนะครับเป็นหูฟังบลูทูธเวอร์ชัน5.2 codec เป็นแบบ LDAC AAC และ SBC นะครับ LDAC นี่คือ High Res เลยนะครับ chipset เป็นแบบ WQ7033M ครับมาพร้อมกับ driver 14.2 มิลลิเมตรมีเซ็นเซอร์หยุดเล่นเพลงนะครับเมื่อนำหูฟังออกจากหูรองรับ game mode กันน้ำในระดับ IPX4 ใช้งานหูฟังต่อเนื่อง 4-5 ชั่วโมง คราวนี้เรามาลองฟังเสียงของ SoundPEATS Air 3 Deluxe HS กันครับ
คนที่มันแพ้ก็แค่ต้องพอไม่มีใครขอให้รอจบแล้วก็แค่ต้องยอมแค่เช็ดน้ำตาต่อจากนี้ต้องใช้เวลาให้มันฟื้นให้มันเยียวยาคงจะไม่เป็นไรหรอก ถ้ามันเหงาก็แค่ต้องกอดน้ำตา
SoundPEATS Air 3 Deluxe HS นะครับกับคุณภาพเสียงระดับ High Res เนี่ยถือว่าเป็นหูฟัง earbud ที่ดีที่สุดของ SoundPEATS ก็ว่าได้นะครับและยังมีไมโครโฟนคู่ที่ช่วยในการตัดเสียงรบกวนอีกด้วย ซึ่งย่านเสียงของ Air 3 Deluxe HS ในแต่ละย่านจะเป็นแบบนี้ครับย่านเสียงเบสนะครับเบสเนี่ยเป็นเบสลูกเล็กนะครับแต่ว่าให้เสียงเบสที่แน่นกระชับ แล้วก็มีแรงประทะที่ดูนุ่ม smooth นะครับให้น้ำหนักเสียงที่ดี พร้อมกับประคองย่านเสียงกลางกับสูงได้ดีครับย่านเสียงกลางนะครับเสียงร้องเนี่ยมีความกลางๆแต่ว่าเสียงจะออกขุ่นๆไปหน่อยทำให้เสียงเครื่องดนตรีเนี่ยดูเด่นกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่ายังคงความชัดเจนของเสียงได้ดีครับ ย่านเสียงสูงนะครับปลายเสียงเปียโนหรือว่าพวกเสียงร้องเนี่ยมีความแหลมใสแล้วก็โดดเด่นดีมากครับได้ยินเคลียร์ชัดเจนไม่ได้รู้สึกแสบหูอะไรเลยฟังสบายมากส่วนเวทีเสียงแล้วก็มิติเสียงครับเอาเวทีเสียงก่อนเสียงร้องเนี่ยมีความกลางๆนะครับแต่ว่าเสียงเครื่องดนตรีเนี่ยมีความแยกกันได้อย่างชัดเจนทุกทิศทางนะครับไม่ได้รู้สึกว่ากลบกันเลยเสียงจะเด่นรอบทิศทางให้ความรู้สึกว่าเสียงจะพุ่งเข้ามาหาเรานะครับส่วนมิติเสียงเนี่ยจะดูกังวานรอบทิศทางครับไม่ได้รู้สึกว่าแคบเลย ตัวต่อมานะครับ SoundPEATS Cyber Gear นะครับ SoundPEATS Cyber Gear เปิดราคามาที่ 1,790 บาทนะครับ เป็นหูฟังที่ให้บลูทูธมาถึงเวอร์ชัน 5.3 ชิปเซ็ตนะครับ ATS 3019 พร้อมกับ driver 10 มิลลิเมตรมีระบบ Dual Mic Noise Cancellation รองรับ game mode นะครับด้วย Mega S 45 Millisec รองรับการใช้งานบลูทูธถึง 2 เครื่องนะครับ กันน้ำระดับ IPX4 ใช้งานหูฟังต่อเนื่อง 6.5 ชั่วโมงคราวนี้นะครับเรามาลองฟังเสียงของ SoundPEATS Cyber Gear กันก่อนครับ
Maybe my soul may die, I don't know. Maybe I don't have a soul. What if I saw you on the train last night and I just walked on by? What if I never let you in? Now you're with somebody who did. All of this miscommunication, indecisiveness, be patient.
SoundPEATS Cyber Gear นะครับหูฟัง gaming ที่ออกแบบสไตล์ cyberpunk นะครับมีแถบไฟ RGB ปรับได้ถึง 4 โหมดนะครับอีกทั้งยัง delay ต่ำสุดๆ ซึ่งย่านเสียงของ SoundPEATS Cyber Gear นะครับแต่ละย่านก็จะเป็นดังนี้ครับย่านเสียงเบสนะครับมีมวลย่านเบสที่หนานะครับค่อนข้างออกไปทางกว้างใหญ่แรงปะทะเนี่ยไม่ได้หนักมากแต่ว่าให้ความรู้สึกที่ soft นุ่มนะครับย่านเสียงกลางนะครับในย่านนี้เนี่ยเสียงร้องไม่ได้จมไปกับเครื่องดนตรีนะครับแล้วก็เสียงของตัวโน้ตของเครื่องดนตรีเนี่ยจะฟังง่ายสบายหูชัดเจนส่วนในย่านเสียงสูงนะครับย่านเสียงนี้จะได้ยินเสียงเครื่องดนตรีอย่างชัดเจนอย่างเช่นพวกกีตาร์เปียโนหรือว่าเสียงดนตรีที่มีตัวโน้ตสูงๆนะครับพวกเสียงร้องเนี่ยจะแหลมขึ้นนะครับไม่สุดแต่ว่ารู้สึกอั้นๆนิดนึงเก็บปลายเสียงได้ดีนะครับไม่ได้แหลมจนบาดหูอะไร เวทีเสียงแล้วก็มิติเสียงนะครับเวทีเสียงเนี่ยจะออกไปในทางกลางๆนะครับไม่กว้างจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้แคบจนเกินไปเสียงร้องจะวางอยู่ตรงกลางครับถอยออกมาด้านข้างหลังเล็กน้อยตำแหน่งของเครื่องดนตรีเนี่ยจะแยกอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ในส่วนของมิติเสียงเครื่องดนตรีนะครับแล้วก็เสียงร้องเนี่ยจะไม่ทับกันครับแยกซ้ายขวาได้อย่างดีเลยทีเดียว คราวนี้นะครับเรามาลองทดสอบการเล่นเกมของ SoundPEATS Cyber Gear ผ่านระบบ iOS กับ Android กันนะครับว่าเป็นยังไง จากการทดสอบเล่นเกมนะครับทั้งเสียงเอฟเฟกต์เสียงระเบิดเสียงปืนนะครับรวมทั้งเสียงในเกมเองแทบจะไม่รู้สึกว่า delay อะไรแถมยังแยกแยะเสียงเท้าซ้ายเท้าขวาได้อย่างชัดเจนขึ้นไปอีกนะครับเมื่อทำการเปิด game mode นะครับในส่วนของระบบ iOS ถือว่าเสียง delay เนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับซึ่งพอๆกับทาง Android ครับ ตัวต่อมานะครับ SoundPEATS Free to Classic นะครับ ตัวนี้ผมใช้ประจำติดกระเป๋าไว้ทุกวันเมื่อออกจากบ้านนะครับ SoundPEATS Free to Classic นะครับ ราคาเปิดตัวนะครับที่ 890 บาท เป็นหูฟังบลูทูธเวอร์ชัน5.1 นะครับ Codec AAC SBC นะครับ ชิปเซ็ตเป็นแบบ Cherry 6973 D4 พร้อม Dynamic Driver 6 มิลลิเมตร กันน้ำในระดับ IPX5 ใช้งานหูฟังต่อเนื่อง 6-8 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ คราวนี้เรามาลองฟังเสียงของ SoundPEATS Free to Classic กันครับว่าเป็นยังไงครับ
รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาถ้ารักเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่ารักจะตายเธอมีผู้ชายมากมายมาลูกไม้คนอย่างเธอฉันไม่เอาหรอก
SoundPEATS Free to Classic นะครับ หูฟังโทนอบอุ่น เบสหนักหน่วงเลยทีเดียว ดีไซน์วินเทจด้วย ไมโครโฟนนะครับ หุ้มด้วยตะข่ายโลหะนะครับ ไฟที่หูฟังเนี่ยจะแตกต่างจากหูฟังรุ่นอื่นๆ ตรงที่มีตะแกรงเหล็กนะครับ เพื่อป้องกันสิ่งแปลกปลอม แล้วก็ลดการอุดตัน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการสนทนาให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งย่านเสียงของ SoundPEATS Free to Classic นะครับ แต่ละย่านก็จะเป็นดังนี้ครับย่านเสียงเบสนะครับ เสียงเบสเนี่ยเป็นเบสมวลลูกเล็กนะครับ ที่ให้โทนเบสที่หนักหน่วง แต่รู้สึกอบอุ่น เสียงเนี่ยไม่ทึบมากนะครับ ย่านเสียงกลาง เสียงร้องมีความชัดเจนทุกตัวโน้ตนะครับ ให้ความรู้สึกแน่น แล้วก็ดังก้องๆอยู่ในหัว แต่ว่าปลายเสียงของเครื่องดนตรีเนี่ยมีความเบาเล็กน้อยนะครับย่านเสียงสูงนะครับ ต้นเสียงเนี่ยให้โทนเสียงที่ดูอบอุ่นครับ เสียงแหลมมีความคม ทั้งเสียงร้องแล้วก็เสียงเครื่องดนตรีให้เสียงที่โปร่งใสนะครับ แต่ว่าปลายเสียงเนี่ยอย่างเหมือนที่บอกครับ จะดูเบาไปนิดนึงครับ เพราะเพื่อลดความบาดหูนั่นเองนะครับ เวทีเสียงนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ากว้างหรือว่าแคบอะไรนะครับ แต่ให้ความรู้สึกว่าเสียงร้องกับเสียงดนตรีเนี่ยดังก้องอยู่ในหัวตลอดเวลาเลย และตัวสุดท้ายครับ SoundPEATS T2 นะครับ SoundPEATS T2 เนี่ยเปิดตัวราคาที่ 1,790 บาทครับ เป็นหูฟังบลูทูธเวอร์ชัน5.1 นะครับ ชิปเซ็ตเป็นแบบ AB 1562A พร้อม Dynamic Driver 12 มิลลิเมตร มี Hybrid ANC นะครับ ตัดเสียงได้สูงสุด 30 เดซิเบลเลยทีเดียว และมี Ambient Mode กันน้ำในระดับ IPX5 ใช้งานหูฟังต่อเนื่อง 7-10 ชั่วโมงนะครับ แบบไม่เปิด ANC แต่ถ้าเกิดเปิด ANC เนี่ยจะอยู่ได้ที่ 5-7 ชั่วโมงครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงของ SoundPEATS T2 กันนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ
Hurry home, let's never leave the house. But you don't mean it. Stay in bed while our friends go out. But you don't mean it. Why you let those words come out of your mouth if you don't mean it?
SoundPEATS T2 นะครับเป็นหนึ่งในหูฟัง Hybrid ANC นะครับที่ตัดเสียงได้ดีที่สุดของ SoundPEATS นะครับซึ่งย่านเสียงของ SoundPEATS T2 ในแต่ละย่านจะเป็นดังนี้ครับ ย่านเสียงเบสนะครับเบสเนี่ยหนักนะครับมีมวลลูกใหญ่ผมชอบมากให้เสียงเบสที่แน่นกระชับดูตึงๆหน่อยแต่ว่าไม่ได้กว้างนะครับให้ความรู้สึกมีแรงปะทะแบบ soft ๆครับย่านเสียงกลางนะครับเสียงร้องเนี่ยมีความใสเคลียร์ชัดเจนทั้งต้นเสียงและปลายเสียงเนี่ยมีความสม่ำเสมอเสียงร้องไม่ได้กลืนไปกับเครื่องดนตรีนะครับรู้สึกฟังแล้วเราสามารถฟังเพลงได้เรื่อยๆตลอดเวลา ย่านเสียงสูงครับปลายเสียงของนักร้องแล้วก็เครื่องดนตรีเนี่ยมีความแหลมใสนะครับชัดเจนเสียงสูงเนี่ยขึ้นได้อีกนะครับอยู่ในระดับที่กำลังพอดีเลยก็ทำให้ไม่รู้สึกบาดหูหรือว่าระคายหูอะไรนะครับเวทีเสียงนะครับจะมีความกว้างปานกลางนะครับเสียงร้องจะดูพุ่งไปด้านหน้าส่วนด้านมิติเสียงเนี่ยมีความลึกแล้วก็กว้างเล็กน้อยนะครับเสียงร้องกับเครื่องดนตรีเนี่ยแยกกันได้อย่างชัดเจนครับเรามาลองฟังการตัดเสียงรบกวนของ SoundPEATS T2 กันนะครับว่าเป็นยังไงครับ
Normal mode. Pass through. ANC on. Normal mode. Pass through. ANC on.
ถ้าเราเปิด ANC Mode นะครับ เสียงรอบข้างทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสียงคนคุยกันหรือว่าเสียงดนตรีเนี่ยจะเงียบขึ้นมานะครับให้ความรู้สึกที่เป็นส่วนตัวมากขึ้นแต่ก็ยังมีได้ยินเสียงรอบข้างแทรกเข้ามาเล็กน้อยนะครับซึ่งไม่มีปัญหาในการใช้งานอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดเราเปิดโหมด normal mode นะครับมีเสียงแทรกเข้ามาเป็นปกติเล็กน้อยแต่ว่าได้ยินไม่ดังมากครับแค่พอรู้สึกว่ามีเสียงรอบข้างเข้ามาแต่ถ้าเกิดเราเปิด Transparency Mode นะครับ ตัวไมค์เนี่ยจะเปิดรับเสียงเข้ามาทำให้ได้ยินเสียงรอบข้างเข้ามาได้อย่างชัดเจน รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับสรุปการจัดอันดับหูฟัง SoundPEATS ที่ควรค่าแก่การครอบครองครับจากหูฟังทั้งหมด 5 รุ่นที่เราได้คัดเลือกมาว่าเหมาะสมแล้วก็ควรค่าแก่การครอบครองกันนะครับก็จะมีรุ่น SoundPEATS H1 ครับซึ่งโดดเด่นในเรื่องของเสียงและยังเป็นหูฟังที่มี In-Ear เสียงมีเอกลักษณ์และดีที่สุดของ SoundPEATS ครับ SoundPEATS Air 3 Deluxe HS นะครับเป็นหูฟัง High Res ตัวแรกของ SoundPEATS นะครับแล้วก็เป็นหูฟัง Earbud ที่เสียงดีที่สุดของ SoundPEATS อีกด้วยครับ ตัวนี้ผมชอบมากๆ ต้องการจะรับอรรถรสแบบเต็มอิ่มเนี่ยก็จะเอาตัวนี้ขึ้นมาฟังเป็นอันดับแรกๆครับ SoundPEATS Cyber Gear จัดว่าเป็นหูฟังเกมมิ่งตัวหนึ่งครับที่มี delay ต่ำที่สุดเท่าที่เคยมีของ SoundPEATS นะครับ delay เพียงแค่ 45 millisec นะครับพร้อมกับไฟ RGB ที่ปรับได้ถึง 4 โหมด แล้วก็สามารถใช้งานได้ทั้งโหมดฟังเพลง แล้วก็เล่นเกมอีกด้วยครับ SoundPEATS Free to Classic นะครับเรียกได้ว่าเป็นหูฟังที่มีโทนเสียงอบอุ่น เบสหนัก ดีไซน์วินเทจในราคาย่อมเยาเลยทีเดียว สเปคกับคุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยคุ้มกว่าราคามาก ตัวผมเองเนี่ยติดกระเป๋าเดินทางออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะติด SoundPEATS Free to Classic เป็นประจำครับ SoundPEATS T2 นะครับถือว่าเป็นหูฟังที่ดีที่สุดเลยครับในเรื่องของการตัดเสียงรบกวน ตัดเสียงได้เงียบมากๆครับถึง 30 เดซิเบลเลยทีเดียว เวลาผมต้องการจะพูดคุยเนี่ยก็จะหยิบ T2 ออกมาใช้งานในการตัดเสียงรบกวนครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือการจัดอันดับของหูฟังจากแบรนด์ SoundPEATS นะครับที่ควรค่าแก่การครอบครอง ถือว่าควรค่ามากๆครับกับการใช้งาน ใครสนใจนะครับดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ